ขึ้นไปเลยก็ได้คนบล้าเจ้าไหนคนร้ายละนอแดงใหม่คายเนาะปิกรังเกียมพี่ี่เกียมอ่นที่สมโพดพอรักเมื่อเนาะทน่มีกปนดีเด้อนีเยพี่น้องเียมพีอินโอาในนนมาจะแข่งแข่งจะประสาเขา มาีเนาะโนิกามีงา่ายพี่นนองมื่อี้มง่ายกว่าน,น,นาสุ้มปดเพรรับเหงื่อนงก<ช>ีตรงนี้แงแบ่งให้ี่อเด้อพี่นนองเด้อหลัก้าเมืเิงตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศย่ามแรงเราพี่นนอนอนตอนนี้กัประมาณซีม่งแรงหล้วเนาะโดดเดินกับกำลังตาอันคือจะทำเตรียมที่นี่แล้วพี่หนอ <laughs> อาจารย์ว <laughs> ่า เมื่อกี้นี่อาจารย์คนอื่นเนาะค่ะคนอื่นบองคนพอภัยได้สิงห์อีการคืออ่าเป็นบรรยากาศที่มาลเลืเนาะี่งหน่าเต็มไปด้วยอันดับตาคูบาอาจารย์นลคะแม่โออโหแม่เท้าปวดเท้ามันมากจากตางเวงตางเมงื่อทีเลยสนงเดี๋ยวเบิ่งพี่สองบรรยากาศจนสะทายหัยนั่นไงนเนาะเนาะนาบรรยากาศเ้อ เวตะลาม่นสืทอายหูคออาจารย์อยู่นานตอนนี้นอนใน,นกระจารำสาวแล้วไต <c oughs> ่เนาะเนาะอจะได้จะสบา,ายดีไหมเตะลาใช้หรอกนจะได้ <c oughs> ดูคนจัดเก่งคนจัดเก่งมามาย <c oughs> อ้ด้วยไอ้ด้วยไม่จ้ามันเท่อ

นพี่น้องนอตอนนี้เขากาอยู่กันทีนะาหอลักเมืองเลือพี่น้องเลยหรือว่าหอเป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองปากรีสในมือนี้อีเนาะพี่น้อ,นองนอเพื่อนกน<ฮ>รรามเมื่อวานนี้เพื่อนเฮ็ดพี่ที่อาเพื่อนใหญ่เพื่อนใหญ่ทั้งในหันเพื่อนท่านสิบเอ็ดอะไรก็ตามหอข้าผู้ได้พี่น้องได้เบรริ่งแต่ซีทั้งหลังอยู่อยู่ด้านล่างตรงนี้เอง,เอง,เองนอเป็นซีทอ,องนะพี่น้องรายการหอมหอมเลยทั้งอื่นเลยก็เป็นบุปัันพญานา นางพอออกไม่ออกเพิ่นกำลังทายบกุกไปทั้งหนากุ้นเนาะแต่ว่ันนีน้มันก็ะสีหายเบิองทงอั้งไหนแค่นึงน่าจุดนี้เม่นเท่าขืนมาคล้ายๆว่าบอลที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่คล้ายๆว่าเป็นแบบคือสวนสาธารณะเลยไอผีหน,นองได้ล่ะกประชาส่วนยังกับมนนานั่งลิงน,น่งเทีย่ยวยังกรได้นั่งพระโขนนี่ก็มีโต๊ะมียังเห็กมีตังผู้ปีเขานางงักคงมีเจริญครอบครัวแต่ละครอบพวจท่า,าวาไพเนาะได้มีได้มีอ่ะความ คนอยากเฮ็ดบุญนะนะคนอยากบริจาเรียนขาวขอควทาไทยทำผู้นั่งมารี่มาต์ตัวอย่างเตี้ตังเตี้ยโต้เหล่าเตี้ยเหล่าเตี้คนอยากการบริจาคหรือว่าเแค่ส่วนใดทำบุญน้ำส่วนใดนอกพี่น้องนอก็กระทืบมโน่าลายอีไลายประเยตในนอกพี่น้องแล้วตองนี้กับสินค้ายางไปเบิ่งอันทางอันนี้เลยเนาะยางไปขึ้นเพิ่งฮองคำพี่น้องปากซี่นครปากซี่เฮาเนาะพี่น้องหรือว่า เมืองปากเซ้แขวงจำปาสักแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันบ้านบานเมืองจำปาสักเข้าเป็นเป็นนครเลียก็จะคือนครปากเซ้เนาะน้องเนาะไปกันเลยเดี๋ยวค่าสีผ้าไปเบิร์เพื่อนกำลังเหยียดยางอยู่ดานเพื่อนกำลังเกียมเนาะเพื่อนกำลังเกียมที่เกียมอ่าพี่ที่ไอซี่สมโพธเพราะรักเมืองเนาะทันต์ต้องการสุท้ายปรเดี๋ยวตะวันตะวันด้วตะลันไปน้ำแหนวขึ้น เออันยืนายดอพื่นกำลังเหตุกีทีเนอะแต่ว่าเอาจอยืนทายืนเพื่อนนองอยากอยากให้ท่านเอพี่น่องได้เบิ่งน้องกันว่าคุณเดุกีที่ยังอยู่นอะตอนนี้นาองั๊รอไม่ใ้หนึ่งะ นาะฮอลักเมืองเนาะทานผู้ชมเนาะเอฟซีละพี่น้องทุกคนนะเนาะมันจะเหตุพิธีเกียมสมโพธิอะไมาอีกอแตบอสคุณท่าน,นจำนี่ก็เป็นเสาลักเสาตัวของเมืเองปากเสนนครปากเสเขาเด้อนี่เด้อพี่น้องเลยเดีก๋กวแล่รำกาศเกียมพิธีพี่น้อง ที่สมโภชนำกันเ,เราก็จะมาเขาทมพิธีนี้คือกันน้องๆเราเป็นพิธีที่ใหญ่างนี้เนาะนีะ่แหละเศร้ารักเมืองพี่น้องเลยเศร้าวความเศร้าคูดบ้านเมืองเนาะนี <laughs> ่กันจะดำขอรักเมืองเนาะทานผู้สมนะเนาะอ๋อรักเมืองเขาจะรลังสิเอีดพิธี สมโพทอรักเมื่อเนาะในสว่างอ่าตอนคืนตอนกลางคืนเนาะค่ะรู้สึเนาะโดยอ่ะเจ้าหน่อยจะแหวงเป็นสีเขื่อนมากอะไรอยู่เยอะเป็นสีเขื่อนมากเนี่ยเจ้าหน่อยเนาะมาจิงมาทายไม่เนาะพี่น้องเนาะโดยโดยไปดีพี่น้องบรรยากาศนี่ ต้นาไปหรรันกับเป็นทางไปเขื่อนท่าหลวงฮานอะขางซ้ายมือก็จะเป็นวัดหลวงเซ่ 4. ขางขวามือก็จะเป็นฟังทีเป็นหานคา่ายโคง้งเป็นเหื่อนประสาสุนเป็นหานแอฟิกสารจุดสินกเป็นเนง้อหันในเขาเืออะไรไปกันตะดามคืองามแท้เอ <c oughs> ส <Five> าวลาวตาไปได้หรัสิผ้าไปเบืองมุ่งเอือหน <Yeah, S 1> ีเด้อพี่น้องเด้อแเดนนอตอนนี้าสิเื่อนน้มา่อนกาก่น้องนอกาเปนในกรเียนูนัวรครับมอนนหลังหได้นีเด้อยาเน่ขาปกังเนปกังตัวเ คือว่าเข้ามาในมือกันมาหาไว้ตาเนาะเออการใช้ทางสัทธาออกไปหน้าแนงอ่าคนเราเราเดินออกเออเดินทางหอกแนงอ่าโดยก็โดยก็ขอบเทียงเนาะ่อบเทียงกันมาเออมาร่วมใจกันในสถานที่อ่ามุ่งแต่งขั้ของหัวข้าเนาะอ่านขั้งสอนของพระอาจารย์ในพระธรรมอักษรแยกจากภาษาเนาะ ทีพระเลยจากโรงกองวันที่6 6ที่อาจารย์โรงกองเดือนธันวาคมครัพระอาจารย์เนี่ยเปนสาพแก่กับสถานมีความสัสมคีกันนามีความสนับสมคีกันเพราะว่าเฮานีมาจากอบอกให้หลายสีนเออหลายสีเอ่อมาทสถานสีนอ่าใมีความสัสมัคีกัน ทางแป๊ดกันเนาะอันนี้ก็เป็นห้อง2ของอาจารย์แลที่ท่นได้เจ้าลืกไหลอยู่2อ่าถึงหอรับลูกงหอรับีวารอ่าวเทศผู้สมัเนาะาว่าดไปไก็สิอ่านเนาะเออก็สิอ่าน มีเนาะกับเป็นอันจบพิธีแต่ว่าจบแค่พิธีการใครยิ้มข้องห้าพี่น้องพิธีหันวันจบเชืยอเนาะแต่ว่าน้องเนียมจะให้เห็นบรรยากาศท่าเพียงตัวนี้กอนเนาะเดี๋ยวน้องเนียมกับกับเบลตะดำกับสิพากันไปสวยเพียรอยู่ภายในวัดตื่นอีกพี่น้องแล้วกามีนัดผู้สาวพี่น้องได้กับสิบอบอกว่าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะน้องเนียมกับสิว่าจังไรเนาะผู้ซื้อว่าดีใจ ดีใจที่ว่าได้มาเขาวางพิธีนาะสมโภชหอรักเหื่นน้ำเพลินถึงเซิงเป็นหอลฝั่งหอล์พูดแต่นี้ไปก็จะกลายเป็นหอลผู้บ่านคู่ืองบ้านเฮา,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 าเด้อพี่น้องเด้อสําหรับทานได้ทานผู้ชมและ FC พี่น้องทุกคนที่ว่ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe และกดก,ดกระดิ่งกิ๊งกๆๆงให้สองน้องเนีแยมชนแนลเด้อพี่นอ้นองเด้อตอนนก็นข,อขอขอบใจหลายๆสําหรับพี่น้องและ FC ฟีที่มาส,สนับสนุนบ่ว่าจะเป็นโดยการกดไลค์กดแชร์ ซูเปอร์โอเรีการโบกดขามโฆษณาซึ่งเป็นไล่ไดร์ลักในยู u ูบเฮ้าดอปีนองนอก,นอกนของเน็ตขอบอกขอบใจเล้ยๆพี่น้องโบว์วเป็นพี่น้องฟังล่าฟังประเทศไทยและฟังต่างประเทศอเมริกาหรือประเทศใดๆกับทีว่าผ้ากันเปื้งกิฟต์ของเน็ตนอกนนอก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายดีล่ะกันในบุญน้ำกันทวานหาเด้อพี่น้องวันนี้ก็อิ่ม นะน้องเนี้ยงกับมือกองเกรตาดามสาวลาวแตกันอีโคตัวลาวเป็นคนเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้น้องเนีย้ยขอการาบความว่าสบายดีพี่น้องยังมีคลิปตัวน้องเนี้ยอยากขออ่านคอมเมนต์นคลิปที่แล้วที่น้องเนี้ยอัพโหลดลงไปเนาะจาก คอมเมนต์คอมเมนต์ที่ว่าพี่น้องทักบ้านในคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะน้องแลมกับที่วาอ่านสุฟังเล็กๆในหน่อยเนาะถึงว่าจะต่อบ่อท่านหรือว่าต่อตาหรือว่าตอบปมมือแต่้องแลมกับพูดใจเลยอ่านให้ทุกท่านเลยเด้อพี่น้องเด้อเริ่มจากไอพูดศาสนะเนาะสบายดีทงสาวเล่าใตา่ดีใจเด้อได้กก็มาทำคลิปให้ลิปสีเบิร์อีกแล้วขอบใจได้หลายพี่น้องและการ สูบีตสบายดีทรงสาวคนสวยบ่าวคนเกลียวหมอเร่งใจให้ทรงสาวคนสวยเด้อคุณว่าคุณอัน,ค,น,นคุณพันหน้านคุณพันหน้าเนาะเปินกามาฟอร์มิน่าพิมพ์มาเปลี่ยนพันหน้าโปรดักชั่นเด้อจ้าคุณว่าสบายดีน้องเนมและสาวตะลานารา ซีซซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องและสบายดีสบายดียดคนงามวาสานวาสานเพิ่นว่าพี่น้องงานเราเด็ก็สิ่กดใจเพิ่นเด้อพี่น้องอ่าสวยทั้งคู่เลยครับสองพี่นอ้องคุณบอยเกือขอไพอ่เนาะพี่น้องเนาะเด้ออายอันนี้การจะการจะบุรีสูสูเด้อน้องครับเพิ่นวา่าอ่าจะถือวา่า น้องพี่น้องนอเป็นเ้าข่าพี่น้องนี่ก็เป็นกำลังใจเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆที่ว่าน้องเนี้ยมไหนฮาร์มมาเนาะพี่น้องนอเชิงว่าน้องเนี้ยจะตอบสารคุณน้องเนี้ยบอกเต้น้องเนี้ยจะทะยอยตอบไม่ได้เมื่อถูกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเขาขอบใจเลยๆที่ว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องเนี้ยนะคะเดี๋ยวะดําพอเนาะพี่น้องนออะปิดคลิปกันได้ให้มวนซื้เด้อพี่น,อน้อ,นองมวนซื้อยังมวนซื้นกันคบ,บนนะคอมเมนต์แล้วก็ผู้ใดที่มีไลน์ลซื้ออยู่นี่กาให้ให้แบวบว่า ดีใ,ใจเนาะพี่น้อ,อ,องเนาะเพราะว่าน้องนเนี่ยมกาเป็นเป็นคลิปถ่ายคลิปแหลกที่ว่าได้เห็นออกมาให้อ่านคอมเมนต์ของกันทานผู้งส้มหรือว่า f อฟซีซีอูทั้ทงบ้านบัดน,นี้แต่ละคลิปไปเข้ากับจะทาการก่อนจะจบคลิปทุกๆคลิปหลังจากที่ว่าถ่ายคลิปเสร็จน้องเนี่ยก็สิอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วให้ทานผู้งส้มแต่เอฟซีทั้งบ้านกินน้องทั้งบ้านได้ฟังกันเลยๆเด้อพี่น้องสำหรับวันนี้อ่ะ ไปก่อจกันคน้พี่น้องสวัสดีพี่น้อง